สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี ลาน้องอิงครับอ้าวคลิปนี้มาพอกันในรอบเด็กนะครับ ผมว่า <coughs> พอดีนะครับผมก็เข้าไปดูคลิปนะครับคลิปของทางเสี่ยนนท์เสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจนะครับในคลิปนี้นะครับขอบคุณทางคลิปของเสี่ยนนท์นะครับก็เลยเห็นบรรยากาศน่ารักน่ารักหลังเวทีนะครับของอีหลาน้อยอุ้งอิงเฮาเพราะว่าช่วงที่เพิ่นสิเข้าหลังเวทีนะครับช่วงที่เข้าไปหลังเวทีตอนแลงๆนะครับก็จะไปก่อน check sound นะครับพอดีนะครับจังหวะที่เพิ่นเข้าไปนะครับแม่บีเพิ่นก็ถ่ายคลิปนะครับเนาะถ่ายคลิปอยู่จังหวะนั้นนะครับอ่าบอสโจนะครับบอสโจพ่อโจเพิ่นน่ะเพิ่นก็โทรมาหาไอ้เงาะนะครับไอ้เงาะก็เลยมีภาพนะครับมีช็อตมีภาพที่พ่อลูกเพิ่นหยอกกันอ่าตาหักตาหักอันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าก็พ่อลูกเพิ่นก็เว้าหยอกกันนะครับอ่าทางผมเองนะครับเห็นในคลิปก็เลยเอาเรื่องที่ประเด็นที่เพิ่นหยอกกับพ่อเพิ่นนะครับเว้าหยอกล้อกันในโทรศัพท์นั่นนะครับมาให้พี่น้องได้เบิ่งในนะครับในคลิปนี้ผมก็เลยสิเห็นว่าเอาประเด็นที่อีหล่าคุยโทรศัพท์กับพ่อเพิ่นสิคุยกันว่าจังใดนะครับในคลิปเต็มนะครับก็ทางคลิปของเสี่ยนนท์นะครับผมได้ตัดมาเป็นบางช่วงบางตอนนั่นนะครับก็คือในคลิปนี้ก็จะได้มาเว้าถึงบรรยากาศของพ่อลูกเพิ่นนะครับเพราะว่าจังหวะที่ถ่ายคลิปอยู่นั่นอีหล่าสิย่างเข้าเต็นท์นะครับพอดีเงาะก็คุยโทรศัพท์กับพ่อโจอยู่เงาะเลยบอกว่าพ่อนะครับนี่นี่นี่ไปมานี่ก็เลยได้เว้ากันกับอีหล่าเว้ากับพ่อโจนะครับเพิ่นก็ว่าบอกพ่อเพิ่นว่าอ่าพ่อบ่ต้องมาเด้ออยู่หั่นละทางนี้ทางวงนะเดี๋ยวลาเบิ่งเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมขออนุญาตให้พี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ได้เบิ่งมุมน่ารักน่ารักนะครับของอีหล่ากับพ่อเพิ่นเว้าหยอกกันนะครับในคลิปนี้ครับ
พ่อเบอร์นี่ครับพ่อเบอร์นี่ครับ อยู่หั่นล่ะพ่อบ่ต้องมาดอกเบิ่งให้แล้ววงโอเคบ่อยู่หั่นล่ะบ่ต้องมาดอก
อืมขนาดอุ๋งอิ๋งยังว่าเอาแล้ว
โอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับ พ่อเอาเจ้าเบิ้งลูกสาวเจ้า นี่อะไรเจ้าเบิ้งลูกสาวเจ้าเอา
อยู่หั่นล่ะพ่อบ่ต้องมาดอกหล่าเบิ่งวงให้พ่ออยู่ อยู่ไปเลยบ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดูแลให้เองโอเคเนาะไปล่ะบ๊ายบาย
เจ้าอุ๋งอิ๋งก็ยังว่าเนาะ
ครับ นั่นแหละครับคือ ความน่ารักของพ่อลูกนะครับเนาะก็คือเพิ่นก็ย่อหยอกกันนะครับอีหลาก็บอกบอกพ่อเพิ่นนั่นล่ะพอดีก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ <coughs> ก็ว่าได้เนาะครับเนาะแต่มันก็เป็นเฮาก็อดยิ้มบ่ได้แต่มองอีกมุมหนึ่งก็คือเออในการพูดการจาของอีหลาน่ะถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเออเพิ่นก็รู้จักความนะครับเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบเพราะว่ามันก็แฝงไปด้วยอ่าในในคำบอกของเพิ่นน่ะมันแฝงไปด้วยความรับผิดชอบของเพิ่นนำอยู่เด้ครับว่าเออพ่ออยู่หั่นล่ะอ่าทางนี้ลาเบิ่งเองนะครับลาเบิ่งให้เพราะหยังที่ตามที่อ่าผมนะครับถ้าได้ออกไปกับวงนะครับไปเบิ่งก็คือความรับผิดชอบของเพิ่นน่ะนี่ล่ะอันนี้สิเว้าถึงหน้างานเนาะครับเนาะที่ผมไปพบพ่อพบเจอเว้าให้พ่อพ่อแม่ฟังเดี๋ยวนี้สังเกตบ่ครับนี่อ่าเสื้อที่ผมใส่ของกะทิอร่อยดีนะครับอีหล่ามาฮอดนะครับพอลงจากรถเดี๋ยวนี้อีหล่าก็จะไปหาผู้สนับสนุนไปไปบูธผู้สนับสนุนไปบูธสปอนเซอร์เนี่ยผู้สนับสนุนของวงเนี่ยคือไปช่วยพี่ๆนะครับที่บูธนะอ่าอ่าโปรโมทนะครับในการทำโฆษณานะบ่ว่าสิเป็นไปเตรียมทำของหวานไปซอยตักขนมนะไปเอาเติมกะทิตักขนมใส่ถ้วยนะครับรอพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาถ่ายรูปมาร่วมเล่นกิจกรรมอีหลาก็ไปอยู่บูธนั่นน่ะคือความรับผิดชอบนะครับของเพิ่นนะครับในการสนับสนุนองค์กรในการสนับสนุนกิจกรรมของผู้ที่มาร่วมนะครับมาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนหลักให้กับทางวงทางสาวน้อยเฮาในฤดูกาลนี้นั่นก็คือความรับผิดชอบความรู้จักความของอีหล่านะครับผมก็เลยได้เอามาเว้าในคลิปนี้นะครับได้เว้าถึงอีหล่ากับพ่อโจเพิ่นนะครับเดี๋ยวก็เลยได้ได้ได้มาเว้าว่า อุ๋งอิ๋งนะครับ พูดแล้วนะครับ บอกแล้วบอกพ่อโจเพิ่นแล้วนะครับ ว่าพ่ออยู่หันเด้อทางนี้หลาสิเบิ่งเองนะครับนี่ความน่ารักอ่าในมุมของอีหลาเนาะแล้วก็ความรับผิดชอบที่เพิ่นมีต่อหน้าที่งานเพิ่น อ้าวแล้วก็ในช่วงของคลิปเสี่ยนนท์อีกตอนในในคลิปในคลิปนี้แหละครับ กะช่วงที่ต่อที่จะ ขึ้นฉากนะครับอ่ามีคลิปของเสี่ยนนท์นะครับทั้งช่องเสี่ยนนท์นะครับก็มี อีหล่าเพิ่น สิขึ้นฉากนะเพิ่นก็ได้ไปเล่นไปหยอกไปเล่นกับ พี่ขวัญนะครับพี่ขวัญพระเอกขวัญเพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับอีหล่าก็ได้ไปนั่งเล่นกับอ้ายกับพี่ๆเพิ่นไป ซอยแต่งหน้านะครับอ่าภาพนี้ก็เป็นมุมที่ น่ารักน่ารักที่แบบเออ คือ ศิลปินนะครับเพราะเพราะว่าเราเป็น เอฟ ซี เราเบิ่งนะครับเห็นภาพศิลปินมีความรักสามัคคี หยอกล้อเล่นกัน ผู้เฮา เอฟ ซี ผู้เฮาเบิ่งเฮาก็ยิ้มตามนะครับมีความสุขนะครับ สามัคคีในองค์กรนะครับภาพที่เอ่ออีหลาเล่นกับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พอมาถึงหน้าเวทีนะครับถ่ายรูปกับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลังเวที ก็ ถือว่า entertain นะครับ ในองค์กรก็ว่าได้นะครับ คือทักทายพูดคุยเล่นกับซุ่มพี่ๆยังภาพที่อีหลาได้เล่นนะครับกับพระเอกขวัญไปแต่งหน้านะครับก็คือสไตล์ของเพิ่นล่ะครับเล่นคือฉายาเพิ่นลิงน้อยจอมซนนั่นแหละครับก็เป็นภาพที่น่ารักนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ ผมจะขอก็ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณทั้งภาพของช่องของเสี่ยนนท์นะครับก็สิเอาส่วนหนึ่งที่เพิ่นแต่งหน้าให้อ้ายเพิ่นให้พระเอกขวัญได้มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งภาพน่ารักน่ารักนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับบ้านฮัก อีหลาทุกหลังนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ห้าหมื่นผู้ติดตาม ห้าหมื่น sub นะครับในระยะเวลาที่ทำโซเชียลกับ บอสโจกับเจโอกับสาวน้อยนะครับในเจ็ดเดือนนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาฮะถึง ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกแรงใจนะครับ กับทางช่องสอหนุ่มทะเบียน JO วัน Official นะครับฝากติดตามนะครับผลงานต่อๆไปนะครับเอาทิ้งท้ายนี้ไว้กับ คลิปนี่นะครับภาพน่ารักน่ารักของอีหลา ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
มาแล้วปะเนี่ยพี่ขวัญอ่ะ